โอ้โหแล้วด้านหน้าโดนดันมาโทนี่เจ็บครับแล้วโอ้โหแล้วสองหมื่นหมื่นกว่าแล้วเรียบร้อยด้านซ้ายมามิลิตบอยรอหนีบอยู่ด้วยแล้วก็เซียรอรีเหมือนจะเอาคนก่อนแล้วมีคนเสียแข็งไปครับนูนูด้านหน้าตอนนั้นเกือบโดนมังเอกมาตรงกลางตรงนี้ก็ใส่มาลิตบอยเข้าไปเกาใส่ส่วนด้านซ้ายแอนเดอร์เข้าไปลำใส่ป๊อกป๊อกมาแล้วต่อตัวอย่าบอกนะเขากำลังจะลำด้านตัดสินเกซีด้านตัดสินเกซีเข้ามาตรงนี้แล้วลำไหลดำไดกันมาตรงนี้ครับโอ้โหเปิดเพลงเข้ามา
เฮ้ยขวาก็โดน หูแรง อ้าว อีกแล้ว นี่น่าจะเป็นโรงงานนิวเคลียร์นะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่ต้องแก้จะเซอร์ไพรส์มันต้องเซอร์ไพรส์ว้าวใส่เข้ามาด้านหลังครับจะเล่นลำใส่ดำไดใส่แต่ว่ามีฮิวแล้วป๊อกป๊อกโดนก่อนแล้วลำไหลเข้ามาด้านหลังตรงนี้เสียไปสองตัวแอชเอิร์ธคุณบ้าไปแล้วหรือเปล่าอ่านั่นเนี่ยปุ่มมันไหวแปลกๆปุ่มมันมีกลิ่นดอกไม้แล้วลำใส่นูนูก่อนลำใส่นูนูแล้วเบิร์ดเอาล่วงเลยครับโอ้โหจากไวโอเลตมาแล้วนูไปหวานมีเขียวก็ไม่พอด้านหลังกูเจ็บมากๆครับแอชเอิร์ธโดนไปฮะเสียก็เกิดด้านหน้ามาต่อจังหวะว่าพยายามจะพยุงตัวออกไปแอสซิวิ่งใส่มาแล้วโทนี่อยู่กลางดงวัยรุ่นตรงนี้ครับเสียไหมชีวิตเสียก็เกิดไปด้านหลังมาคีล่าไปสวมใส่ปะปอกแล้วมานี่เลยมีเคียวไม่พอแตกแล้วด้านหลังมาต่อลำใส่ในจังหวะนี้มันยังลำอยู่มันยังไหลอยู่ลิกกี้เสียก็เกิดมาแล้วกดแข็งทุกอย่างสับของแล้วหมดทุกอย่างตรงนี้แล้วเป็นเอสกับฟูลเซนวัด
เออขวา ป๊อกป๊อก จะรุมไหมนูนู โอ้ ป๊อกป๊อก โอ้ หมด ตีฮะมาดี
ว้า วว้าวฟูลเซน
อีกแล้วโอ้โหแล้วไฟนี้เป็น
เฮ้ย
perfect ของพวกเขาและแน่นอนซีรีส์นี้
เฮ้ย
Full Sense ครับไม่มีอะไรที่จะหยุดพวกเขาได้อีกแล้วสำหรับไฟส้มร้อนแรงเหลือเกินครับจบซีรีส์นี้ด้วยสกอร์สามต่อศูนย์เนี่ย
สามศูนย์ภูลสวัสดิ์